กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Yggdra Chronicle กับผม NT Channel นะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากมายเราจะมาพูดถึงข่าวสารของ Yggdra Chronicle กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ก็จะมีข่าวดีมานะครับผมสำหรับคนที่รอเกมนี้นั่นเองนะจ๊ะซึ่งทางเกมนะครับผมได้ประกาศเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับโค้ด beta นะครับผมโอ้โหในที่สุดก็เปิดสักทีแต่ก็น่าเสียดายทุกคนเปิดเป็นแค่ beta นะครับผมโอ้โหเสียดายมากคือใจผมเนี่ยอยากให้เปิดแบบเต็มๆแล้วอะทุกคนไม่อยากให้เป็นโค้ด beta เท่าไหร่ <laughs> คืออยากเล่นแล้วนะครับผมโอเคซึ่งการลงทะเบียนนะครับผมจะสิ้นสุดในวันที่4 มีนาเวลา 5:59 นะครับผมเพื่อนๆก็อย่าลืมไปลงทะเบียนนะครับผมซึ่งลิงก์ลงทะเบียนนะครับผมอยู่ใต้คลิปของเราเลยนะครับผมสามารถเข้าไปกดกันได้เลยละกันนะครับผม ซึ่งสำหรับคนที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะผมจะได้รับโค้ด beta ไปเล่นนะครับผมในวันที่ 5 ถึง 10 มีนาคมที่จะถึงนั่นเองนะครับผมก็บอกได้เลยว่าสุดยอดนะครับผมในที่สุดก็เปิดสักทีโอ้โห นี่ก็เป็นข่าวสารนะครับผมที่มาใหม่แล้วนะครับผมสำหรับเกม Yggdra Chronicle Bonfire Gathering นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับวิธีการเล่นนะครับผมเราก็จะมาบอกนิดนึงแล้วกันนะครับผมสำหรับแนวทางเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยผมจะมีทั้งหมด3ตำแหน่งด้วยกันนะครับผมก็จะมียืนหน้าสุดนะครับผมยืนตำแหน่งตรงกลางนะครับผมแล้วก็ยืนตำแหน่งท้ายสุดนะครับซึ่งเกมนี้นะครับผมก็จะแบ่งธาตุของตัวละครนะครับผมไปทั้งหมด3ธาตุด้วยกันนะครับผมสีแดงตรงนี้นะผมที่เป็นรูปปืนนะครับผมเป็นเทคโนโลยีนะครับผมสีที่2คือสีฟ้านะผมว่าจะเป็นระดับเวทมนต์นั่นเองนะครับผมสีที่เป็นสีเขียวนะผมรูปใบไม้นะครับก็จะเป็นของธรรมชาตินะผมก็จะแบ่งมาทั้งหมด3อย่างตรงนี้เลยและสายตัวละครเกมนี้นะครับผมมีให้เล่นโคตรเยอะนะผมหลากหลายมากๆมีทั้งหมด6สายเลยนะครับผู้พิทักษ์นะครับผมก็คือตัวละครสายแทงนะครับนักรบก็คือสาย fighter นะที่จะแบบทั้งถึกและ damage แรงนะครับรวมถึงสายลอบสังหารนะผมก็จะสามารถโจมตีตัวละครเป้าหมายตัวหลังของเป้าหมายได้นะครับผมจู่โจมก็จะเป็นตัวละครที่ทำ damage เดี่ยว damage หมู่แรงนั่นเองนะครับฟื้นฟูก็จะเป็นตัวละครที่เน้น heal แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนๆในด้านต่างๆนะครับผมสายสนับสนุนก็คือการที่ แจก buff ให้กับเพื่อนๆของเรานั่นเองนะฮะซึ่งก็บอกได้เลยว่าสามารถประยุกต์ใช้ได้หมดเลยนะครับผมสำหรับ6ท่าตรงนี้นะครับผมซึ่งตัวละครสามารถใส่ได้หมด5ตัวละครนั่นเองนะครับในทีมของเรานะครับผมนี่ก็จะเป็นทีมของเราคร่าวๆที่จัดให้ดูก่อนละกันนะครับผมซึ่งตัวละครที่เราใส่แต่ละตำแหน่งนะครับผมก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันจะมี buff ด้วยนะครับผมซึ่งสามารถกดดู buff ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่เลยตัวละครหน้าสุดนะครับผมถ้า HP ของเรานะผมมากกว่า 50% นะผมจะได้รับความเสียหายลดลง 10% ตัวละครแถวกลางของเรานะครับผมเมื่อเริ่ม turn นะครับผมจะมีโอกาส 20% นะครับที่จะรับอีเทอร์1หน่วยนะครับอีเทอร์เกมนี้เนี่ยผมเปรียบเสมือนเป็นการเก็บชาร์จ ulti นะครับเมื่อเก็บชาร์จอีเทอร์ครบ5 stack นะครับผมจะสามารถได้รับ ulti นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูในเกมอีกทีหนึ่งนะรวมไปถึงในผมตัวละครแถวหลังของเราเนี่ยเมื่อเลือดต่ำกว่า 50% จะได้รับ damage แรงขึ้น 10% นั่นเองนะจ๊ะ รวมถึงการแพ้ชนะธาตุเนี่ยผมก็จะอยู่มุมขวาตรงนี้เลยนะครับผมก็จะมีบอกหมดเลยนะจ๊ะและในเกมนะครับผมในการที่เราตีพวกแบบกีกี้ลูกน้องฝ่ายตรงข้ามเนี่ยผมก็จะมีท่าพิเศษคือตรงนี้เลยนะครับผมธาตุที่แบบไม่สามารถเจอใครได้เลยนะครับผมคือแบบตึงอะอะไรประมาณนั้นนะฮะและตัวละครของเรานะครับผมยังไม่หมดแค่นั้นนะครับก็ยังจะมีสำหรับสัตว์เลี้ยงให้ใส่หรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงคู่หูให้ใส่นะครับซึ่งสัตว์เลี้ยงให้ใส่ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นแต่ละธาตุเหมือนกับตัวละครเลยรวมถึงสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็จะสามารถช่วยเราได้ไม่ว่าจะเป็นทำ damage ใส่เป้าหมายรวมถึง buff ให้กับเรานะครับไม่ว่าจะเป็น buff heal buff โล่ buff damage buff อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายให้กับเรานั่นเองนะครับผมและสำหรับไอ้ตรงนี้นะครับผมมันก็จะเหมือนกับเกมอื่นเลยนะครับผมก็จะเป็นการอัพดาวนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นการอัพเลเวล skill ของเรานะครับตัวนี้จะเป็นการอัพเลเวลตัวละครนะฮะตัวนี้จะเป็นการอัพคลาสนะครับผมก็เริ่มจากคลาส1แล้วก็ไปคลาส2คลาส3คลาส4เรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับผมถ้าเรามีอุปกรณ์ครบเราสามารถกดอัพคลาสเข้าไปได้เลยนะครับผมจะทำให้ขึ้นคลาสไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมและเกมนี้เนี่ยผมก็จะมี costume ด้วยนะครับผมนี่เลยนะครับผมจะมีทั้งหมด2 costume นะครับสำหรับตัวละคร3ดาวนะผมก็จะมี2อยู่แล้วนะครับผมถ้าเราปลดล็อก3ดาวตัวละครได้จะมี2 costume เสมอนะครับผม ยกเว้นตัวละครที่จะเป็นตัวละครแบบพวกเทศกาลเนี่ยผมจะมีคอร์สเดียวนั่นเองนะครับผมนี่เลยแบบเช่นตัวละครตัวนี้นะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นการที่อัปเกรดค่าความสนิทนะครับผมจะทำให้เรานะครับผมได้รับ damage มากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปเจาะลึกอีกทีหนึ่งละกันนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงระบบสักครู่ละกันนะครับผมว่าเกมเนี้ยมันเล่นยังไงละกันนะฮะ เมื่อเราเข้ามาสู่ด่านที่เราจะโจมตีนะผมเราก็สามารถจัดทีมได้นะครับรวมถึงก็สามารถส่องได้นะผมว่าเราจะเจอกับตัวละครอะไรนะครับและเกมนี้ที่พิเศษเลยนะผมก็จะมีพวก สำหรับเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมของเกมนี้นะครับซึ่งสภาพแวดล้อมของเกมนี้ก็จะมีทั้งหมด8ฤดูเลยนะครับผมก็จะขึ้นรูปให้ดูเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็จะมีความสามารถพิเศษตามฤดูไปนั่นเองนะครับผมสำหรับตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มเกมให้ดูกันเลยละกันไป เมื่อเราเข้ามาสู่หน้าเกมนะฮะนี่เลยนะครับมันจะมีทั้งหมดนะครับผมสำหรับบนนี้นะครับก็คือ5 turn นะครับถ้าเรามีตัวละครครบ5ตัวเนี่ยก็จะมีให้เรา5 turn แต่ถ้าเรานะครับผมมีตัวละครแค่4ตัวหรือ3ตัวเนี่ย turn ก็ลดไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับอย่างเช่นตัวละครตัวหน้าเราตายปั๊บเนี่ย turn ที่เราเล่นก็สามารถเล่นได้แค่4รอบนั่นเองนะครับ อะไรประมาณนั้นเนาะรวมถึงอีเทอร์ที่ผมพูดถึงไปนะครับก็จะเป็นสำหรับตรงนี้เลยนะครับชาร์จอีเทอร์นะฮะนี่เลยเมื่อเราเก็บครบ5 stack นะครับผมก็จะได้รับ ulti เข้าไปเล่นนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็จะบอกสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นเกมแนวนี้นะโอเคซึ่งสำหรับในการเก็บชาร์จ ulti นะครับก็อยู่ตรงนี้เลยครับผมรูปผีเสื้อในแต่ละการ์ดของตัว skill ของแต่ละตัวของเรานะครับซึ่งค่าเริ่มต้นเนี่ยของ skill แต่ละ skill เนี่ยในการใช้นะครับผมจะเป็นในการที่เมื่อเรากดใช้เนี่ยเห็นปะเลข1หมดเลยเมื่อเรากดใช้เนี่ยค่าอีเทอร์จะเพิ่มขึ้นครับอย่างเช่นผมจะใช้ให้นินจานะครับผมเป็นการปรับนะครับอีเทอร์จาก2เขาก็จะกลายเป็น3ครับ เห็นไหมครับจะเป็น3ทันทีซึ่งสมมติถ้า skill ต่างๆที่เราไม่ใช้ใน turn นี้เนี่ย ไม่ใช้ได้ไหมได้ครับผมเรากดข้ามตรงนี้นะครับผมนาฬิกานะครับกดข้ามไปเลยครับเพื่ออะไรนะครับผมเพื่อจะทำให้ ชาร์จของการ์ดของเราเนี่ยถึงขั้นที่ 2 และขั้นที่ 3 ซึ่งระดับ 1 2 3 เนี่ยก็จะทำให้ skill ของเราเก่งได้มากขึ้นนะครับผมอย่างเช่นตัวละครนินจาครับยกตัวอย่างตรงนี้ง่ายๆเลยนะฮะ skill ตอนที่เขายังเป็นขั้น 1 อยู่เนี่ยเห็นป่ะเขายังเป็นการ buff damage อยู่นะครับแต่พอเราเนี่ยผมข้ามไปนะครับผมให้การ์ดของเขาเป็น 2 ปีกเมื่อไหร่นะครับผมเดี๋ยวเราสังเกตดีๆนะครับว่าเขาจะมี buff พิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับเห็นไหมก็จะมีการที่เราสามารถหายตัวได้1 turn นั่นเองนะครับเห็นไหมซึ่งตรงนี้แหละจะทำให้เราประยุกต์ใช้ในแต่ละด่านได้มากขึ้นแล้วก็น่าสนใจได้มากขึ้นนะครับในการที่แบบประยุกต์เล่นตรงนี้ตรงนั้นอะไรประมาณนั้นนะครับผมเข้าใจไม่ยากนะครับผมสำหรับคนตรงนี้นะฮะแต่ผมอาจจะพูดเข้าใจยากนิดนึงนะฮะแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ลองเล่นจริงๆเนี่ยจะเข้าใจไม่ยากเลยครับผม รวมถึงนะครับ อย่างที่บอกไปครับเมื่อเราเก็บครบ5 stack เมื่อไหร่นะครับผมการ์ด ulti จะโผล่เข้ามาแบบนี้นะครับผมเห็นไหมแล้วก็สามารถกดใช้ได้เลยครับประมาณนี้ครับผมก็จะมี cutscene เล็กๆน้อยๆให้ได้ดูกันนั่นเองนะจ๊ะนี่ครับผมเรากดใช้ไปเลยครับ นี่เนี่ยสับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ใช้ ulti ไปเลย ประมาณนี้นะครับผมเข้าใจไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมเห็นไหมก็จะได้รับ turn มาละประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับเกมนี้ละกันในการ gameplay คร่าวๆนะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับถ้าเพื่อนๆยังงงกับระบบเกมตรงนี้นะครับผมก็ผมอาจจะพูดงงเอง <laughs> ซึ่งเกมมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายอยู่แล้วนะผมเล่นแรกๆผมอาจจะมึนๆนิดนึงแต่พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็สนุกแล้วก็สามารถประยุกต์ใช้ตรงนี้ตรงนั้นได้นะในแต่ละด่านเราต้องแบบเอาตัวละครตัวนี้มาแก้ทางตัวนู้นมาแก้ทางได้นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครเกมนี้นะครับผม1ดาว2ดาวเก่งหมดเลยนะครับผมและสำหรับสายฟรีเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่าอย่างที่บอกไปเลยนะฮะ1ดาว2ดาวเกมนี้เก่งมากๆนะครับอยู่สบายบือสะดือโบแน่นอนนะครับผมปั้นตัวละครเนี่ยคือเล่นมาจากฟรีๆล้วนๆนะครับผมสายฟรีถ้าบริหารเพชรดีๆนะครับผมอยู่สบายแน่นอนเกมนี้นะครับผมเพราะว่าเพชรก็แจกดุพอสมควรนะครับผมโอเคซึ่งระบบอื่นๆนะครับผมที่ผมยังไม่ได้พูดถึงก็คือแบบพวกระบบตรง arena นะครับผมหอคอยนะฮะการตีเก็บเศษของตัวละครสัตว์เลี้ยงหรือว่าจะเป็นมินิเกมนะครับเรายังไม่ได้พูดถึงนะฮะก็ขออนุญาตไปพูดถึงอีกคลิปหนึ่งแล้วกันตรงนี้ก็จะเป็นการที่แบบมาพูดถึงเกี่ยวกับเทคนิคการเล่นแล้วก็มากระจายข่าวสารที่บอกไปเลยนะครับครั้งสุดท้ายแล้วนะฮะ สำหรับคนที่รอเกมนี้นะครับ เปิดให้ทดสอบในวันที่5ถึง10 มีนาคมนี้นะครับลงทะเบียนก่อน 4 มีนาคมก่อนเวลา 5:59 นะครับผมไม่งั้นเพื่อนๆจะอดเล่นนะจ๊ะอย่าลืมลงทะเบียนกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.